แล้ว ก็คือทำไมถามว่าทำไมผมถึงมาเล่นเกมนี้แล้วไม่มีอะไรให้ท่านผู้ชมดูแล้ว นอกจากไอ้เกมนี้นี่แหละ เอาล่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาตรงชานชาลาของสถานีรถไฟเรียบร้อยแล้ว แต่จะเรียกว่าสถานีรถไฟได้ก็ไม่ถูก เพราะว่ามันไม่ใช่สถานีรถไฟ ใช่แล้ว แล้วก็ข้างหน้าของเราก็เป็นจุดเกิดเองนะ ส่วนไม่มีรถไฟขบวนอื่นนอกจากขบวนนี้ใช่ไหม เอาล่ะ คลิปนี้อาจจะพูดผิดไปบ้างหลายๆคำนะครับ แต่ก็ เอาจริงๆคลิปนี้ก็ดูแปลกแหละ ผมพูดแปลกๆใช่ไหม ไม่เป็นไร ผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วครับ เข้าใจแล้วทำไมรถไฟไม่ยอมไป มันบั๊ก บั๊กไม่พอตกรางด้วย โอ้ ชีวิต ตอนนี้เราต้องมีวิธีแก้ไขของรถไฟตกราง เพราะฉะนั้นเราต้องเอา2บวก2มาบวกกับ4แล้วก็เอา4ไปคูณกับ3ได้12 teleport มันคืออะไรล่ะเนี่ย เอาก็ warp กลับมานี่เฮ้ย เอาเหลี่ยมเราชัดๆ เอาอันนี้ warp ไปนี่ กลับมานี่ warp ไปนี่ กลับมานี่ รถไฟขบวนนี้นะครับ เป็นรถไฟไอน้ำนะครับเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะมีกล่องไม้แล้วก็ล้อสำรองของรถไฟนะครับ ไม่รู้ล้อรถหรือล้อรถไฟนะครับ หรือว่าล้อจักรยานยนต์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีไว้ให้นั่งด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห นั่งกินลมชมวิวแน่นอนนะครับ ตู้นี้ อ้อ โอ้ โอ้ เยี่ยมไปเลยครับ เอาล่ะ ตู้นี้ก็จะเป็นตู้โดยสาร ตู้นี้เนี่ยก็จะมีที่นั่งอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะ ไปต่อกันดีกว่า นี่คือตู้สุดท้ายนะครับ ไม่ต่างจากตู้ที่แล้วเลยนะครับ เอาล่ะ เรามาออกมาจากตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นปลายทางของพวกเรานะ แต่ลืมบอกไปว่าเรา ว้าว fantastic เอาล่ะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า